น้องบอกหนูไม่ทิ้งกันเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่ทิ้งกันในที่เหลือคนนี้
มาครับมื้อนี้พาขึ้น มา มาบนเขานะครับ
เก็บผลไม้ป่า
ครับสภาพ เก็บผลไม้ป่าครับอยู่บนเขาครับอยู่บนต้นไม้ครับตอนนี้ สูงไม่สูงก็ดูกันเอาเองนะครับ
ไม่ไม่เด็ดแบบนี้
อ่า
เอาเอาไป
เราจะมาเก็บผลไม้ป่า
ได้ ชั่งกิโลก็ชั่งได้
บักแง้วด้วยครับเนี่ย พูดครับเมื่อเอา โอ้ หน่วยแดงสดใสครับน่ากินครับ รสชาติเปรี้ยวหวานครับ
นะ
ครับชมวิวไปด้วยตัวพร้อมครับผม
ไม่ได้เมียเป็นแบบไทรอยด์
ครับนี่ก็มาสวนของตาบัตแล้วครับนี่
โอ้เหนื่อย
ปุ่นเบิ้งเอาครับ
ไม่ยืนเหนื่อยที่โลก
สวนที่ ข้างเขาจะเที่ยงนะครับ อำเภอสีคิ้ว ตำบลลาดบัวขาวนะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องนาสะออนครับ
มันเตียงมันชันมันเลย
เบิ้งครับเบิ้ง โอ้เมียงกระตอมตาไม่ได้ตกต้นไม้
จ้าว่าปลาไปฝากมัน
เบิ้งเอาครับ
มันมาก
หน่วยแดงครับ
ลุง อยู่ของเธอหมึกหลายเลยลุงผมตัดไม่ได้มันหนัก
แม่นบ่
แมน
อ๋อเดี๋ยว
เอาไปแช่ตู้ไว้ก่อน
ใจเย็นๆไปเรื่อยๆพูดครับ
ผมขึ้นมาฮอดแล้วแต่ว่ามันตัดไม่ได้กิ่งมันน้อย
ไม่ใช่เยอะไว้นิดเดียว ไม่ไม่เอาไปแช่ตู้
เบิ่งยายผมดูครับพุ่น
รสชาติคู่บ้าน
มันว่ามันชอบกินน้ำปลาหวาน
ใช่ใช่
ครับคุณแม่ครับ
มันทำน้ำปลาหวานกินได้
จอยจอยเซเซครับเบิ้ง
บักหลายเลยลุงอยู่ของเทิงเนี่ย
ให้กิน
ต้นไม้สูงก็สูงครับเบิ้งเอา
เอาเหรอ
โอ้ยจะขึ้นไปสูงไรแม่ เดี๋ยวผมไปขึ้นให้แล้ว เอาต่ำๆนี่ก็พอแล้ว บุญเบิ้งครับเบิ้ง บุญ
โอ้ยายขึ้นมาหยัง
อืม โอ้นครับอีกคนหนึ่ง
ยายขึ้นมาหยัง โอ้ยยายขึ้นมาหยัง
บุญครับ
ขึ้นได้เลยนะ
เบิ้งเอาครับ
ต้นมะขามเหรอ เออ
ใช่ลูก โอ้สิตายลูกมันแล้วว่ะ
โอ้ย โอ้ยตาย
ถ่ายคลิปโอเค
เสาเสาเสาลงไปรถเดี๋ยวที่ขึ้นให้ดอก
อันตกมาเราของผมนะ
อืม
ดูว่าเจ้าของ
ครับผู้หนึ่งอยู่ทั้งยอดไม้มาขึ้นสามคนครับผม เบิ่งดูพุ่นคุณยายประเทืองพุ่น โอ้ย ยังเหลืออีกหลายอยู่ครับพุ่น ผลไม้ป่าครับผมพุ่นเบิ่งเอา
เห็ดคือหลายยาย
ตาหนาสะอ่อนครับครับ
โทรศัพท์ป้าน้องให้คุณ
อยู่ทั้งต้นไม้แล้วครับนี่
ไว้หยอกพี่เนี่ย อะไร
เดี๋ยวครับจะหา
มันนางว่าหน้าโง่มันเอาให้แม่ใช้
มุมงามๆให้เบิ่ง ยังดวงจักหน่อยแล้วครับพุ่น
ซื้อให้มัน
พุ่นครับ
มันหน้าโง่นะตามจริงมันไม่เอามาให้
แดงเต็มต้นครับ
น้องบอกว่าซื้อให้เหรอ มันน่ะ มันอะเวลาโมโหอ่ะ
เอาวันของพี่กุ้งเหรอ
น้องพี่ ไม่ของไอ้ขโมยน้อง
ผลไม้ป่าครับ
เวลา
<coughs> บักแง้วครับ หรือว่าบัก
เปลี่ยน
คาเลนที่เขาเอิ้น
ต้องระวังมั่งมันไม่ระวัง
อย่างหนึ่งไทยเขาเอิ้นบักคาเลนมาสั่น
มันใช้ของมันใช้เปลือง
นี่ครับ อึ๊บเดี๋ยว เปลี่ยนขาก่อน
ใช้ของขาด
โอ้ยติดขาครับ ตายแล้วบัดนี้
โยนไป
เอ้ย
กูน่ะ ตายาว
โอ้ย
โอ้นุกูได้กว้าง
ครับพูดครับ
อ่ะ
มึงเทในกูกะ
ไม่ได้เทสฉันได้จับเอาเสื้อ
เอามันไปกัน
ครับ สูงบ่สูงก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง ลูกสาว เก็บอยู่ข้างล่างครับ เมียอยู่ทั้งยอดพุ่นครับพุ่น พูด
อ้าวขึ้นเบียนเด้
โอ้
ไม่ใช่นั่นน่ะ
เตียบ เตียบขึ้นเสื้อนั่น
ฮะ
ใช่นั่นน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าให้มีไงอ่ะนั่นฟังว่า
มือเดียว
ให้เตียบขึ้นซะก่อน
จะหล่นต้นไม้ดีแล้ว
หนักหน่วงอยู่กับตึ้งจ้ะ
ได้ ไม่ว่า
เพียยุเพีย
อยู่กับเพื่อน
อืม
ลุงกะ
เออ
มึงแค่คุณ
เอาพวกนั้นมันเอาไปไว้ใส่อ่ะ
ครับ เนี่ยขัดก็ขัดอยู่ข้างล่างครับผม เพียงดวงคักมือนี่
ไม่นอนไหลต้องเอาดอก
ครับเบิ่งเอา
เหนื่อย
บักแง้วครับบักแง้ว หรือบักคาเลนครับ
โอ้บอกเพื่อนเลยอ่ะ
เนี่ย
เอาเอาไปข้างหน้าลูก
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ผมไปบ่ได้ผม
คุณเมียนะครับบัดนี้
ตัวนักเอา บอมมากัดก้อง
พี่แพน
ฮะ
ต้องใส่ความสามารถจังไงแล้วครับคุณ
อะไรนะ
แผนกคัด
ต่อเรืออะไร
อยู่ข้างล่างครับสามไล
อยู่ต่อคือ
จะกลับหรือว่าอยู่ต่อ
สี่ไลครับ
เป็นอย่างถามเป็นอย่าง
เกินสามครับพุ่นผู้หนึ่ง <laughs> อันนั้นลิงมาจากไสรอนี่
<laughs>
มาจากสารคามบ่นี่ โอ้นครับบางคนย้ายผมด้วยพุ่นนี่ทั้งฝ่ายพุ่น โอ้ระวังในเด้อแบะ
ถ้าอีโยนบอกเด้อ
เอาตะกร้าขึ้นไปพร้อม อุ้ย
อันมันแตกโยนลงพื้นอ่ะ
แผนกสั่งกันอยู่ข้างล่างครับอย่ามันแตกก็สั่น
เอาลุงขึ้นไป ผมขึ้นมาได้แล้ว
พูดครับเบิ่งเอา ซึ่งยอดเลยครับ เพลงใดเมียติ
บอครับมันผมขึ้นมาได้ตัวใหญ่โพดมันหนัก จริงมันสิหัก
พูดครับ
มันเสียกิ้งเดียวจ้ะ
คุณยายผม
มันเหลือข้างเทิงผมเป็นพุ่มเลยครับแต่ว่าตัวผมใหญ่จัดมาได้ มันเหลือแต่กิ่งน้อยๆ
อ๋อโอเคครับผม เดี๋ยว เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกครับ ช็อตสองครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วทั้งไทยทั้ง ขึ้นต้นไม้พร้อมเสียงดวงครับ เอาไว้ช็อตต่อไป ครับ
จะได้มา
เดี๋ยวไปต่อภาคสองนะครับเด้อ
ลำไย
ภาคสอง
<laughs> ตอนนี้
เนื้อมันเหมือนลำไย
สีล่วงแล้วครับ
มันเหมือนลิ้นจี่ ลิ้นจี่ เขาเรียกลิ้นจี่ป่า
ใส่ความสามารถพิเศษ
ต้องปานนั้นเลยบ่ลุง
เออ